นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เข้ามาใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาก็เจอเลยนะฮะ ก็ คิดว่ามันดีนะ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นการ เวลาเราเปลี่ยนเครื่องไง เราก็จะสามารถที่จะเอา เมมเก่าเนี่ยไปใช้ได้นะครับ เอาข้อมูลเก่าไปใช้เรียกเซฟไว้นะ ก็เริ่มเลยนะฮะ ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะฮะ ที่คอยดูคอยติดตามมาตลอดมานะฮะ พบกับผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Kingdom Dead Land นะฮะ ซึ่ง ก็มาเรื่อยๆเลยนะฮะ ใกล้จบแล้วละ ก็เอาไปเรื่อยจนกว่าจะจบของ DLC ตัวนี้ ภาคเสริมตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปสมัครก่อนแล้วกันนะฮะ เป็นหนึ่งเคยได้กลับมาเล่นต่อนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ผมก็ล็อกอินแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้ต้องมีล็อกอินนะฮะ จะเข้างูไม่ได้นะครับ โอ้โห เกมออนไลน์เนาะ อ๋อ เราอยู่ไหนเนี่ย เงินไม่มีทองไม่มีนะฮะ ไม่เล่นนานเริ่มงง โอเค ฟ้าสดใสมากเลยวันนี้เนาะ เรายังอยู่ในเมืองใหม่เกาะใหม่นะฮะ เกาะนี้เป็นเกาะที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย เกาะที่3นะครับ ยังไม่เริ่มมาทำอะไรเลยเนาะ โอเค เรามาเริ่มทำกัน สิ่งแรกที่ต้องทำคือขยายอาณาเขตนะฮะ ตามสเต็ปที่เราเคยทำกันเลยนะครับ แล้วก็ป้องกันเมืองด้วยนะ ตอนนี้ผมมีกำแพงขั้นพื้นฐานแล้วล่ะ มีสิ่งที่ต้องการเพียงพอแล้วนะฮะ แต่ว่าเงินเราก็ยังน้อยอยู่นะครับ เอาไว้พรุ่งนี้เช้านะ เราจะเริ่มที่จะ ก่อร่างสร้างเมืองกันนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ดูไปก่อนว่าจะมีการโจมตีหนักหนาสักแค่ไหนหรือเปล่านะฮะ อัศวินของเราก็ยังแบบธรรมดาอยู่เนาะ นี่ผู้ล่าก็ยัง ไม่มีอะไรให้ล่า เพราะว่าค่อนข้างที่จะ มีพื้นที่ในการล่าน้อยนะ พวก สัตว์ตามท้องทุ่งก็ไม่ค่อยจะมีนะฮะ ถ้าจะไปล่ากวางเลยก็ยังยากอยู่เนาะ ดูซิว่าคืนนี้จะมีอะไรโจมตีเราบ้างนะครับ มาแล้ว 2 3 4 4 ตัวนะฮะ 4 ตัว ผมจะขยายฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เรียบร้อยแล้ว 4 ตัว ขยายไปก่อน ผมจะสำรวจฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับ เช้าๆอย่างนี้นะ ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นหมีครับ ตัวนี้หมียังไม่มีเพชร ตรงนี้ก็เป็นบ้าน ผู้รู้นักปราชญ์นะฮะ ฤาษีแห่งป่า เดี๋ยวจะหมีมาล่านะ เดี๋ยวขยายอาณาเขตก่อน เดี๋ยวหมีมาล่านะครับ แถวนี้จะทางออกให้หมดเลยนะฮะ โอเค เจอคนด้วย แต่ยังไม่เอาค่ะ กลับแล้วกัน ตรงนี้เป็นประตู โอ้ เจอกองเงินครับ ประตูที่2 เจอกองเพชร โอเค สิ้นสุด โอ้ มันเป็นแบบใหม่อัปเกรดเลยวะเนี่ย อ๋อ สวยเนาะ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่เป็นอะไรเนี่ย นี่เป็นที่อยู่ของอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ สัตว์ขี่ใหม่เหรอ ดูสิ มันมีตัวอะไรสักอย่าง เราก็ไม่รู้ได้นะครับ มันมีเป็นเงาๆอยู่ มีหมีละหนึ่งนะ อยู่กลางหมี ข้างบนนี่ตัวอะไรไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นถ้ำอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็มีตัวอะไรตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างอีกด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะฮะ มีประมาณนี้นะฮะ มีประมาณนี้ เราต้องกลับละ ไปดูซิว่าฝั่งนู้นจะมีอะไรไหมนะฮะ วันนี้ก็ฝั่งนี้ยังไม่มีอะไรมีเพชรมานี่หว่า ก็จัดเลยนะฮะ จัดเลย 2เพชรเอง อ๋อ ตัวนี้นะครับ แพงไหมเนี่ย อู้ แพงมากเลย เราจะได้ใช้ไหม ผมก็ไม่รู้นะ แต่ยังไม่ใช้นะฮะ เพราะว่าเงินเราน้อยอยู่ เดี๋ยวก็กลับมาใช้แล้วกันเนาะ ตัวคล้ายๆ สัตว์พิการ สัตว์ไม้อะไรสักอย่างนะฮะ กลับก่อน กลับก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหา เจอกันที่บ้านนะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คงไม่มีอะไรนะฮะ โอ้ ทางเปิดว่ะ ออกมาด้วยนะฮะ ได้ตัวเดียว ขอให้เป็นไม้กันหมา เข้าสู่โซนบ้านเราละ นี่ป่าก็เปิดแล้วนะฮะ ก็เปิดได้อีกเนี่ย วันนี้ก็เปิดได้อีก เหมือนมีตัวตามมาตัวหนึ่งอะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นปัญหาหรือเปล่า มันไม่เห็นดวงอาทิตย์นะ ค่อนข้างมืดด้วยนะฮะ เดี๋ยวเปิดป่าโซนนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยสำรวจฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวผมเปิดป่าฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ได้แค่นี้ก็โอเค ทำไมมืดแล้วอ่ะ ไปดิ โอ้โห เซ็งเลยอะ ดูไม่ออกนะฮะว่ามันเป็นกลางคืนนะ ไปดูสิ โดนหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ว่ามีคนนะ เสียของหมด โอเค เราสำรวจฝั่งนู้นกันนะฮะ วันนี้ฝั่งนี้พอแค่นี้แหละ ฝั่งนี้จะขยายออกมาสักนิดนึงนะฮะ เสียเวลาไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร พอสำรวจได้อยู่ นี่เราก็ขยายมาถึง แคมป์คนป่าเลยนะ ตรงนี้แหละ หาคนเพิ่มหน่อย ตรงนี้เป็นท่าเรือนะฮะ ท่าเรือ ผมยังต้องการสัตว์ขี่ที่รวดเร็วกว่านี้นะ ตอนนี้มันยังช้าอยู่นะฮะ ถึงมันจะเท่สง่าแต่ผมว่ามันช้านะ โอเค เจอช่างแล้ว 3 เพชร ไม่มีเพชร ต้องเอาเพชรไปปลุกชีพไปเล่นขึ้นมานะฮะ แต่ไม่เป็นไร อาจจะมีประโยชน์กับเรานะ เจอเพชรแล้ว โอเค ตรงนี้จะทำให้กำแพงเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ ควรที่จะสร้างไว้นะครับ ควรที่จะเอาไว้ โอเค เงินก็พอมีอยู่นะ ได้แล้ว ตรงนี้เป็นประตูอีกประตูหนึ่ง ตรงนี้เป็นลานหญ้า กินหญ้าซะหน่อย อ๋อ เจอกล่องเงินอีกนะครับ กล่องทองเนี่ย จะว่าเงินก็ได้นะ เป็นค่าเงินนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเหรียญทองนะฮะ ทองเป็นสิ่งที่มีค่ามาสมัยไหนสมัยไหนแล้วเนาะ นี่เจอกล่องเพชรอีก เจออยู่ตรงนี้เว้ยเดี๋ยวมาเอาไม่ได้หรอกเพราะว่าน่าจะเป็นน้ำแข็งไฟอะไรแบบนี้นี่ผมเนี่ยเป็นไฟนะตอนนี้น่าจะเป็นน้ำแข็งนะครับ เจออีกประตูหนึ่ง ฝั่งนี้ฝั่งท่าเรือนะฮะ เจอแล้วท่าเรือ ไอตัวที่เราไปทำไว้เมื่อกี้นี่ผมว่า เดี๋ยวไปซื้อไว้ก็ไม่รู้ดิอาจจะทำแค่ คอกม้าอาจจะมาก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะว่ามันแพงเหลือเกินดูทำคอกม้ามันจะมาไหม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไร กลับบ้านก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ย เจอ จะวิ่งไปทันทำไม ไอ้บ้า <laughs> ตามไม่ทันเว้ย กี่ตัววะเนี่ย ยังไม่หมดเหรอ โอเค นึกว่าหมดแล้วนะฮะเมื่อกี้ยังไม่หมดเว้ย บาวิ่งสวนทางมา อ่ะคงกลับบ้านจริงนะทีนี้คงไม่มีอะไรระหว่างทางแล้วล่ะ ทีนี้น่าจะถึงบ้านแล้วนะฮะ บ้านเรานะฮะรากรออยู่นะผมอัปเกรดบ้านก่อนไม่รู้จะมีเงินพอหรือเปล่าเดี๋ยวหาเงินจากพวกนี้แหละ ก็อัศวินเอาไปแดกหมดแล้วนะฮะ พอไหม โอเค หมดเลย เหลือแต่เพชร เพชรนี่ต้องไป บ้านนั้นเนาะบ้าน ฤาษีแล้วฤาษีเนาะ อยู่ไกลปะวะเดี๋ยวฝั่งนี้ขยายอาณาเขตออกพักหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำรวจก็สำรวจหมดแล้วอะไรอะไรก็หมดแล้วนะฮะไปดูฤาษีก่อนแล้วกันเนาะ ดูนักปราชญ์ก่อนว่า คนนี้เป็นเยี่ยงไรนะครับ ออกมาโชว์ตัวซิโอ้ใช้สีเพชรหมดเลย เป็นบูเท่าเต่า น่าจะเป็นคนสร้างกำแพงอะไรสักอย่างเนาะผมก็ ไม่แน่ใจครับมันก็คล้ายๆกันแหละแต่ลักษณะของตัวละคร ของอวตารของเขาเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า ความสามารถของเขาคืออะไรกันแน่เนาะ แต่เดี๋ยวเราก็รู้นะครับ ผมจะเพิ่มช่างอีกสักคนหนึ่ง ช่างเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะผมว่าที่เหลือก็เป็นพลธนูไปนะครับ ไม่รู้ว่ามีเยอะแค่ไหนนะ คนที่ว่างงานอยู่ กำแพงนี่ผมจะเอากำแพงฟรีอีก เลเวล1ก่อน แล้วค่อยที่จะ สร้างกำแพงให้สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ รอไปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็จะขยายอาณาเขต แล้วก็จะสร้างเมืองไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้อะไรพร้อมแล้ว ใกล้ๆรบเนี่ยเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะฮะ คืนนี้พระจันทร์แดงด้วยเนาะ แต่ว่าจะไม่ เอาแล้วล่ะ ดูก่อนว่าคืนพระจันทร์แดงคืนแรกเนี่ยบนเกาะนี้เป็นยังไงนะครับ ทำไมไม่มีอะไร อุตส่าห์จะดูนะเนี่ย โอ้ กำแพงฝั่งนี้เกือบแตกนะฮะ เราคงไปดูผิดผังนะ <laughs> ผิดฝั่งนะฮะ น่าจะเช้าแล้วล่ะ เช้าแล้วนะ ไม่มีอะไร เฮ้ย หิมะตก โอ้โห เดี๋ยวเปลี่ยนเมืองก่อน เผื่อได้กำแพงฟรี ได้กำแพงฟรีมาแล้ว อะไรมาแล้ว หิมะตกนะฮะ แล้วผมจะกินอะไรเนี่ย คิดไม่ออกเลย ต้องขยายเมืองเพื่อทำพลหอกไปนะฮะ เรายังมีเวลาอยู่ สำหรับหมีนี่เอาไว้ก่อนเลยเนาะ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไร อ๋อ รังผึ้ง หมีไว้ก่อนนะฮะ ไม่มีเงินแล้วก็ ยังไม่อยากจะ มีเพชรนะฮะ ยังไม่อยากจะใช้ด้วยนะครับ นี่กอบโกยไปก่อนนะฮะ เราจะต้อง ทำอะไรล่ะ เราจะต้องมีคนมาล่านะฮะ คนมาล่า แล้วก็มีชาวเกษตรด้วย เพื่อที่จะ ไปทำเก็บเบอร์รี่ป่านะครับ ตอนนี้ ปัญหาเกิดจริงๆแล้วนะครับ ผมจะขยายมาฝั่งท่าเรือก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เราจะทำฝั่งนี้เป็น น่าจะได้ คนทำเกษตรนะ หวังว่านะ เข้าหน้าหนาวจนได้นะครับ อยู่ที่เกาะที่3 ก็ถือว่าเร็วนะ ปกติผมเล่นเนี่ยจะอยู่เกาะ2 เราก็เริ่มที่จะนั่นแหละ ได้มาจริงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องสร้าง คนเก็บเบอร์รี่ไปสักคนหนึ่งนะครับ เอาเก็บเบอร์รี่นะ อะไรอีกเนาะทีนี้ไม่มีอะไรทำจริงๆแล้ว เพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวนี่เป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน แล้วก็ แทบจะไม่มีอะไรทำเลยนะฮะ เราเหมือนรอเวลาให้ผ่านไปอะ ผมก็จำไม่ได้กี่วัน 20 วันได้นะประมาณนั้นนะฮะ เราก็สร้างส่วนที่สร้างได้ไปก่อนนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะขยายออกมาเหมือนกัน เพื่อเป็นแนวป้องกันด้วยแล้วก็อาจจะได้พลหอกมาโอเคน่าจะพออยู่สร้างกำแพงได้อยู่ ช่วงนี้ก็ยังมีสัตว์ให้ล่าอยู่ครับมีไก่ให้ล่าอยู่ เสียงเยอะหน่อยนะเพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวผมเป็นอะไรที่แบบมันยาวนานแล้วก็ มันไม่มีอะไรทำมากมายนะฮะ ส่วนใหญ่ก็แทบจะทุกเกมนะครับไม่ใช่ว่าแค่เกมนี้นะโดยเฉพาะเกมพวก เกมปลูกผักอะเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ยโอ้โหคุณไม่ต้องทำอะไรอะขุดแร่อย่างเดียวนะครับ สร้างสักกำแพงหินก็พอแล้วเนาะเพราะเงินเราน้อยอยู่นะฮะ คืนนี้มันมืดแล้วด้วยนะครับผมก็ลืมไปเนี่ยมัวแต่เมานะฮะมืดแล้ว มืดแล้วนะครับ เสร็จทันหรือเปล่าไม่รู้เลย ก็ยังได้เยอะอยู่ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ เสร็จทันไหมเอ่ยโอ้มาละเสร็จทันพอดีเลย โอเค มาสิครับได้อะไรมาเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะ ผมต้องไปหาข้อมูลก่อนนะครับ เห็นแล้วแบบมันดูเหมือนอะไรสักอย่าง เหมือนที่บูชาที่เคารพอะไรสักอย่างนะฮะแต่เราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไร ทีนี้ก็ หน้าหนาวเต็มรูปแบบแล้วเพราะว่า มันมีหิมะปกคลุมทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมอัปเกรดเมืองต่อ ทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยบ้าบอ จอเลื่อนนะจอเลื่อน ไปเลื่อนเสร็จก่อน โอเค ไม่ต้องเลยมึงเงินสักบาทก็ไม่ให้ไม่ได้ตอนนี้ เงินน้อยเหลือเกิน อัปเกรดเมืองเสร็จแล้ว ต้องทำกำแพงทีนี้ต้องหาเงินนะฮะ เราหวังว่าจะได้พวกหาปลาเช่น พลหอกหรือนินจาเหมือนโชกุนนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เรา สัตว์ขี่ก็ล่าไม่ได้มีหมีสัตว์ขี่ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ เอาล่ะผมเก็บเงินเก็บอะไรดีกว่านะฮะ เอาไว้พร้อมๆก่อนแล้วกันนะฮะค่อยมา ลุยต่อตอนนี้ก็ คงต้องขยายเมืองไปเรื่อยๆแล้วก็หาว่ามีต้นเบอร์รี่อยู่แถวนี้หรือเปล่าก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะ สรุปว่า ผมก็ใช้ชีวิตในฤดูนี้ไปนะฮะฤดูหนาวไปนะครับเก็บเงินพอที่เก็บได้พอยังมีช่วงมีกระต่ายอยู่ก็ยังเก็บได้อยู่นี่มีไก่อยู่นะฮะ จะหลงกับอย่างอื่นทุกทีเลยนะครับนี่มีกรงมีไก่อยู่ก็พอเก็บได้ก็เก็บไปก่อนนะฮะ แล้วเมืองถ้าขยายได้ก็จะขยายไปแล้วก็ ประมาณนั้นแหละนะฮะ นี่ยังพอขย ได้อยู่นะครับ เอาล่ะนะสำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้แหละนะฮะพอหอมปากหอมคอนะฮะเล็กน้อยนะฮะไม่มีอะไรเลยนะฮะ มาดูสำรวจเกาะนะฮะรอบนี้เพิ่งเราสำรวจเกาะนะครับโอ้ยรอบหน้าค่อยมาเก็บเงินเยอะแล้วก็ไปลุยกันนะครับเอาละฮะสำหรับ part นี้ก็พอเพียงแค่นี้แหละนะฮะน้อยๆนิดๆนะพอให้หายคิดถึงนะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับทุกการรับชมนะฮะขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะสำหรับทุกการติดตามนะฮะ ผมก็จะพยายามหาเกมใหม่มาเล่นแล้วกันนะช่วงนี้มีแต่เกมเก่าๆนะฮะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ